สวัสดีครับ มื้อนี้นะครับ วันที่ 22 นะครับ มีนา 63 นะครับพา มาเบิ่งงัวนะครับยามมื้อเช้านะครับผม กะ ก่อนออกจากคอกนะครับ เพิ่นก็สิ ลุกนะครับมา เบิ่งงัวนะครับ อีกหน้าที่หนึ่งนอกจากเลี้ยงแล้วนะครับยามมื้อเช้า เราก็ต้องมาสังเกตอาการงัวนะครับ ว่า มีตัวใด ซึมบ่นะครับ ซึมเศร้าบ่นะครับ มีตัวใด เป็นสัดนะครับ แล้วก็เบิ่งอาการนะครับ เจ็บขานะครับ เจ็บขาเจ็บปากนะครับ หรือว่ามีอาการ ผิดปกตินะครับ เพราะว่า คันเฮาเห็นนะครับงัวตัวใดผิดปกตินะครับ สิบ่ได้ ปล่อยไปเลี้ยงนะครับสิได้ขังแยกไว้นะครับ หรือว่าฉีดยาแล้วก็จับแยกไว้คอกนะครับ เพื่อ รักษานะครับ คันปล่อยไปนำ ฝูงนะครับ เฮา บ่ได้เบิ่งนะครับ แล้วไปฮู้นะครับ ไปฮู้ทีหลังนะครับ บางเที่ยมันเอามายากนะครับ ฝูงมันก็สิบ่รอนะครับ ตัวใดเจ็บขาก็สิย่างบ่ทันหมู่นะครับเฮาก็ต้องต้อนต้องรอ มันเสียเวลานะครับ แล้วมันก็ ลำบากนะครับ ก็จำเป็นต้องลุกขึ้นมาเบิ่งก่อนนะครับ อันนี้ก็อยู่บ้านไทรงามนะครับตำบลเขาแหลมนะครับ อำเภอชัยบาดาลนะครับ จังหวัดลพบุรีนะครับ เป็น คอกงัวของท่านนายกอบต.เขาแหลมนะครับ ผมก็จำชื่อ เพิ่นบ่ได้นะครับก็ มา ถ่ายให้พี่ให้น้องได้เบิ่งนะครับ ให้ เกษตรกรนะครับ ได้เบิ่งนะครับ เพื่อ เป็นความรู้เป็นกรณีศึกษานะครับในการเลี้ยงนะครับ ก็ฝูงนี้ก็เป็นงัวขาวทั้งเบิดนะครับ งัวขาวทั้งเบิดเลยนะครับ เจ้าของท่านนายกนะครับ มักงัวขาวนะครับ คนเลี้ยงเพิ่นก็ ลุกขึ้นมาเบิ่งแล้วล่ะครับยามมื้อเช้า ตอนสังเกตอาการนะครับ ตัวใดท้องใกล้คลอดนะครับ เฮาก็สิบ่ เอาไปเลี้ยงนะครับ เพราะว่า คันไปคลอดอยู่ ไกลนะครับหรือว่าไปลักคลอดอยู่ในป่านะครับ บางเที่ยเฮาบ่เห็นนะครับ คลอดถึงเวลากลับนะครับลูกย่างบ่ได้แต่ว่าแม่กลับมานำฝูงนะครับก็ต้องไปนำหา ลูกนะครับ ก็สิมี มันสิเพิ่มความลำบากให้เฮาอีก หลายอย่างนะครับ ต้องไปหาต้องไปนำนะครับ บางเที่ยก็หาเห็นบางเที่ยก็หาบ่เห็นนะครับ คันอยู่ในป่าอีหลีก็มีหมาจงหมาจอกนะครับ กัดนะครับ ก็เกิดการสูญเสียนะครับ นี่แหละครับก็เป็นข้อดีของการ เบิ่งนะครับลูกเบิ่งยามมื้อเช้านะครับ ตรวจนะครับเช้าแลงนี่ต้องตรวจนะครับ ตรวจเบิ่งอาการงัวนะครับสังเกตนะครับ ผิดปกติบ่นะครับ ยามให้ฟางอาหารเสริมยามมื้อแลงก็ต้องเบิ่งนะครับว่า ตัวใดกิน ผิดปกติหรือตัวนี้มันคือบ่กินนะครับผิดสังเกตนะครับเราก็ต้องซ่อมนะครับ งามนะครับงัว ข้อดีของงัวไล่เลี้ยงอีกอย่างหนึ่งก็คือ เล็บนะครับเล็บเพิ่นสิมนดีนะครับบ่ยาวนะครับบ่คืองัว ขังคอกนะครับหรือว่าเลี้ยง แบบขังนะครับ ก็เป็นงัวขาวก็จริงนะครับแต่ว่าพอใส่เป็นพ่อเลือดร้อยนะครับ เรื่องหุ่นเรื่องลำโตก็มาดีนะครับ มีการพัฒนา นะครับ แล้วก็ปรับเปลี่ยนสายพันธุ์อยู่เรื่อยนะครับ ตัวผู้ของฝูงนี้เพิ่นก็สิปล่อยไปนำฝูงเลยนะครับ เพราะว่าเลี้ยงในเขตของเจ้าของนะครับ เป็นพื้นที่ของเจ้าของนะครับแล้วก็เช่าเพิ่นไว้แด่นะครับ บ่ได้ปนกับฝูงอื่นนะครับ เพราะว่าก็เลยบ่มีปัญหาเรื่อง ตัวผู้นะครับไปติดสัดกับฝูงอื่นหรือว่าหลงฝูงนะครับ คันงัวฝูงหลายๆนี่ ไปเลี้ยงร่วมกันหลายๆฝูงนี่หนึ่งเพิ่นสิตีกาไว้นะครับหรือว่าตีสัญลักษณ์ของเจ้าของไว้นะครับที่งัว เวลาหลงนะครับเวลางัวหายไปนำนะครับ เห็น สัญลักษณ์ของเจ้าของก็จำได้เลยนะครับบางเที่ย คำเว้าคนนะครับ ว่าบ่แม่นของเจ้าของนะครับคันไปอยู่ในฝูงก็ว่าแม่นของเจ้าของนะครับ ขี้ตู้นะครับตู้เอาบางเที่ยคำเว้าคนนะครับ เฮาก็เว้าหยังบ่ได้นะครับเพราะว่ามันหลายนะครับเฮาก็จำ บ่ได้เบิดหรอกครับอาจสิจำได้แต่เพิ่นว่าบ่แม่นมันก็ยากกันนะครับ มันก็บ่มีหยัง บ่มีประวัติบ่มีทะเบียนบ้านนะครับบ่มี หยังที่บ่งบอกว่าเป็นของเฮานะครับคันเฮาบ่ตี แบรนด์หรือเฮ็ดสัญลักษณ์ไว้นะครับ เพิ่นก็ปล่อยประมาณ8 โมงนะครับผมถามแล้ว ก็ น้องนะครับลูกชายกับแม่ไปเลี้ยงนะครับ2 คนนะครับ เดี๋ยวสิพาย่างไปเบิ่งงัวน้อยนะครับออกเมื่อวานนี้ พร้อมกันเลยนะครับ3แม่นะครับ โอ้งามนะครับ อันนี้นะติดอยู่หูนี่ก็น่าจะเป็น อิหยังเนี่ย น่าจะเป็นประวัตินะครับเกี่ยวกับงัว วันเดือนปีเกิดหรือพ่อแม่จังซี่นะครับ เชื้อสายนะครับ งามนะครับก็เป็นงัวขาวที่ถือว่างามนะครับฝูงนี้ สมบูรณ์นะครับ สมบูรณ์ดีนะครับขนาดหน้าแล้งครับหญ้าบ่มีก็ยังสมบูรณ์นะครับ ขั้นสมบูรณ์ประมาณนี้นะครับ ลูกออกมาได้ 3-4 เดือนก็2 เดือนนะครับเดือนกว่า2 เดือนก็ สามารถเป็นสัตว์ได้แล้วก็ผสมเร็วนะครับก็เฮ็ดให้เราบ่เสียเวลาในการเลี้ยงนะครับ เลี้ยงงัวบ่ท้องนี่ก็เสียเวลานะครับ เนี่ยครับให้เบิ่งลำตัวตัวนี้นะครับงาม เป็นงัวที่ลำตัวนะครับ เป็นสี่เหลี่ยมผืนผ้าเลยนะครับเนี่ย ท้ายก็สวยนะครับ บั้นท้ายสวยนะครับ กล้ามเนื้อบั้นท้ายก็ถือว่าหลายนะครับขนาดกินแต่หญ้ากับฟางนะครับ เป็นงัวที่ มีหนังที่หนานะครับเนี่ยตัวเนี้ย หนังหนานะครับแล้วก็ลึกนะครับ ฉีดงัวนะครับให้ สะดือหรือว่าอันที่ห้อยอยู่ใต้ท้องนะครับ เวลาเฮาไปเรียกงัวนะครับซื้องัวตามตลาดนะครับอย่าให้มันย่านเกินไปนะครับ ให้มันคือเนี่ยครับตัวนี้นะครับ ตัวนี้ก็เป็นงัวแม่ทำประมาณลูกสองนะครับ ให้ได้ประมาณนี้นะครับสวยนะครับคันยาวคือตัวข้างหลังแน่กะ มันบ่งามนะครับ มันบ่งามคันสิเล่นงัวงามนะครับคันเล่นงัวงามมักงัวงามเวลาไปเลือกซื้อนะครับอีกอย่างหนึ่งคือ ลึงสะดือนะครับใต้ท้องเลยนะครับอย่าให้ย่านจังซี่นะครับ ให้มัน เนี่ยครับให้มันได้คือตัวนี้นะครับ ก็ถือว่างามใส่ได้นะครับ คัน เป็นงัวน้อยนะครับงัวน้อยมันก็มีโอกาสคันมันใหญ่ขึ้นมา มันก็สิตึงขึ้นมาอีกนะครับเพราะว่า เวลามันขยายโครงสร้างนะครับมันก็สิ สะดือมันก็สิ ตึงขึ้นมาอีกนะครับมันตอนน้อยมันก็ยังย่านอยู่นะครับ ดูเส้นหลังนะครับ เส้นหลังตรงนะครับเป็นงัว หลังตรงถือว่างามนะครับ เวลาไปซื้อกับเบิ้งนะครับอย่าให้หลังเอ็นหรือหลังโกงนะครับ ท้ายสูงกว่าหน้าแน่นอนนะครับคือ งัวยังใหญ่ได้อีกนะครับคือใหญ่บ่ทันได้เต็มที่นะครับขั้น ท้ายสูงกว่านะครับ ควายก็คือกันนะครับ ให้เบิ้งหน้านะครับ เนี่ยครับ กะโหลกใหญ่นะครับ กะโหลกใหญ่หนานะครับ รวมกับขั้นได้ไซส์นี้ก็ถือว่าโอเคนะครับขั้นเป็นสีแดงก็อยู่ที่ประมาณ 6-7 หมื่นพู้นล่ะครับส่ำนี้ ขั้นแดงโบดก็ แพงขึ้นไปอีกนะครับ ก็ บ่งบอกถึงพ่อพันธุ์นะครับหรือว่าการพัฒนาสายพันธุ์นะครับ ออกไปโซนบราห์มันแล้วนะครับเนี่ย บ่ว่าสิเป็นเรื่องเนื้อหนังนะครับลำโตนะครับความลึกนะครับ ก็บ่งบอกว่าเป็นบราห์มัน นะครับสายเลือดที่โอเคแล้วนะครับ มันมีลักษณะของบราห์มันแล้วนะครับ ขนาดแล้งปานนี้นะครับหญ้าบ่มีก็ยัง สมบูรณ์อยู่นะครับก็ยังอ้วนสมบูรณ์ บ่จ่อยนะครับเนี่ย ข้อดีของการบราห์มันนะครับกินแต่หญ้าก็อ้วนนะครับ กินแต่ฟางก็อ้วนนะครับ บ่จำเป็นต้องหัวอาหารนะครับหญ้ากับฟางซื้อก็อ้วนแล้วนะครับ แล้วมันสิดูดีนะครับ ตัวนี่ครับตัวหันหน้ามานี่ก็ถือว่า โอเคนะครับ เบิ้ง สิให้เบิ้งขานะครับ งัวเนี่ยคันมี เนี่ยครับขาใหญ่ข้อขาใหญ่นะครับ นี่ครับ เป็นงัวที่ข้อขาใหญ่นะครับเบิ้งก็รู้เลยนะครับ กีบใหญ่ขาใหญ่นะครับ มีกระดูกที่ใหญ่นะครับ ตัวนี้ ก็ขาน้อยกว่าตัวเมื่อกี้อยู่นะครับเนี่ยให้เบิ่ง น้อยกว่าตัวเมื่อกี้อยู่ เนี่ยน้อยกว่าตัวนี้อยู่นะครับ แต่ก็ถือว่าบ่ได้น้อยเลี้ยวนะครับ ก็ถือว่าน้อยกว่ากันซื่อๆนะครับกับบ่ได้ถือว่า น้อยผิดปกติหรือว่าน้อยจนน่าเกลียดนะครับ พ่อพันธุ์ก็เป็นตัวใหญ่เลยนะครับพ่อพันธุ์เลือดร้อย สีขาวนะครับ เป็นงัวขาว ที่รู้สึกว่า งามนะครับบางคน เห็นงัวขาวบ่มักนะครับมันบ่งาม แต่ว่ามันอยู่ที่ ลักษณะนะครับงัวแดงบางตัวบ่งามก็มีนะครับแต่เราต้องเบิ่งลักษณะ ตัวนี้น่าจะ ใกล้ออกแล้วนะครับ นี่นะครับงัวใกล้ออก เบิ่งนะครับ ให้เบิ่งนะครับการสังเกตงัวใกล้ออกนะครับใกล้คลอด หนึ่งเลยเนี่ยครับเบิ่งนมนะครับเริ่ม เต็มนะครับเริ่มคัด ก็คือตึงนะครับเต็มที่ แล้วก็สิพามา เบิ่งท้ายนะครับ เนี่ยครับ เพศเขาสีบวมนะครับ โค่นหางเริ่มสียุบนะครับ เริ่มสียุบนะครับเนี่ย สองตัวที่ท้ายใกล้กันนะครับใกล้แล้วนะครับ เบิ่งนะครับใกล้แล้วนะครับ ก็ให้เฝ้าระวังนะครับเพราะว่า สิบ่ได้เกิดการสูญเสียนะครับ อันนี้ก็เป็นพ่อพันธุ์นะครับตัวนี้ พ่อพันธุ์ที่มาเตรียมไว้นะครับทดแทนตัวใหญ่นะครับ เฮาเอามาเลี้ยงแต่น้อยนะครับ มันก็สิเชื่องนะครับ จับได้ลูบได้นะครับสิให้รู้ลักษณะนิสัยนะครับสำคัญนะครับ อารมณ์ของงัวนะครับ ก็สำคัญนะครับ การถ่ายทอดพันธุกรรมนะครับ ถ้าพ่อพันธุ์ที่มีความเชื่องนะครับ แล้วก็ อารมณ์บ่ดุบ่ร้ายนะครับก็สิถ่ายทอด อารมณ์นะครับ ผ่านพันธุกรรมนะครับ ลูกเขาออกมาก็สิมีลักษณะเชื่องนะครับ บ่ดุบ่ร้ายนะครับ ก็ ฝากติดตามนะครับผมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจ ให้กันและกันนะครับผม คลิปนี้ก็ อาจสิได้ ความรู้หรือว่าเป็นประโยชน์กับ FC นะครับบ่น้อยก็หลายนะครับ ก็ขอบคุณที่ติดตามนะครับผม มีโอกาสผมก็สิได้ถ่ายให้เรื่อยๆนะครับ อ๋ออีกอย่างคือ งัวฝูงจังซี่นะครับ น้อยคนส่วนที่สิขายตัวแม่นะครับ ส่วนมากเพิ่นสิขายแต่ตัวผู้นะครับ เห็นหลายคนถามว่ามีแบ่งบ่นะครับจาก5แม่10แม่ นะเพื่อได้ไปเฮ็ดแนว อันนี้ก็อยู่ที่ความ เข้าใจนะครับกัน หรือว่าอาจจะเป็นความ ก็สิเป็นเรื่องของแบ่งปันนะครับ ไปเลี้ยงบ่แม่นว่ามาซื้อแล้วก็ ไปขายต่อนะครับจั่งซี้เพิ่นก็บ่อยากให้นะครับ เพราะว่าคนที่เลี้ยงงัวจั่งซี้คันบ่ฮักอีหลีนะครับ ก็บ่มีใจมักอีหลีก็เลี้ยงมาบ่ได้โดนปานนี้นะครับ ตัวแม่นี่ส่ำทองคำนะครับหวงกว่าทองคำนะครับ เพราะว่า ออกลูกออกหลานให้นะครับ เฮ็ดเงินให้ นะครับ คักกว่าบ่อเงินบ่อพลอยนะครับสำหรับเกษตรกรนะครับสำหรับคนที่ เลี้ยงงัวโดนๆนะครับก็สิรู้ว่าเพิ่น แพงนะครับฮักแพงนะครับฮักแพงกว่าลูกอีกนะครับ บางเทื่อเพราะว่าได้กินได้ใช้ญ้อนงัวนะครับ บางคนบ่เคยตีนะครับ เลี้ยงด้วยความฮักอีหลีนะครับ คันต้องมาดุๆนะครับ แล้วก็มาแบบเล่นนำกันมาเยี่ยมมายามนะครับก็สิเป็น แบ่งปันนะครับคันเพิ่นเข้าใจถึงความต้องการนะครับ เห็น ความตั้งใจ สิเลี้ยงอีหลีนะครับ เห็นว่ามักอีหลีเพิ่นก็แบ่งให้อยู่แล้วล่ะครับ ไปเลี้ยงนะครับบ่แม่นไปซื้อมา แล้วก็ ไปขายต่อนะครับคันรู้ ทีหลังเพิ่นก็สิบ่แบ่งให้นะครับ ทีหลังนะครับ มาทีหลังเพิ่นก็สิบ่แบ่งให้นะครับ ส่วนมากเพิ่นสิขายแต่งัวผู้นะครับ รุ่น 5-6 เดือนจั่งซี้นะครับ เพราะว่าหยังว่าติ มันดื้อนะครับงัวผู้น้อย แล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือ จำนวนแม่มันหลายนะครับ เพิ่นก็ขายไปเลยนะครับบ่ต้องเลี้ยงให้ฮอดปีนะครับ เพราะว่า เพื่อลดปริมาณนำนะครับ แล้วก็ เอาไว้เป็นเงินนะครับ ในค่าใช้จ่ายนะครับ ส่วนงัวแม่นะครับ ตัวน้อยๆเพิ่นก็เก็บไว้ทดแทนนะครับ รุ่นใหญ่นะครับ เพิ่นเลยบ่ค่อยอยากขายนะครับ เก็บไว้พัฒนาต่อนะครับ แล้วก็ทดแทน ในรุ่นแม่ที่มีอายุหลายๆนะครับ เพิ่นก็สิ ขายออกเปลี่ยนออกนะครับ เอารุ่นใหม่ๆมาทดแทนนะครับ ก็สิจงไว้เฉพาะ จ่าฝูงนะครับ ตัวนำฝูงนะครับ ก็ เป็นความรู้นะครับเล็กๆน้อยๆหรือว่าหลายคนอาจสิบ่ เข้าใจในการเลี้ยงงัวฝูงนะครับ หรือว่า คันอยากได้อีหลีนะครับ เขามาขอเพิ่นก็ คันเพิ่นเห็นความตั้งใจนะครับ แล้วก็เห็นว่ามักอีหลีเพิ่นก็แบ่งให้อยู่แล้วล่ะครับ อันนี้ก็ ลองเข้ามาสอบถามเบิ่งนะครับ ผมอาจสิถ่ายบางคอกก็บ่ได้เบอร์เพิ่นเพิ่นก็บ่สะดวกให้นะครับ เพราะว่าเพิ่นก็ เวียกหลายงานหลายนะครับ บางคนก็ ให้มาเบิ่งเอาฮอดคอกเลยนะครับ มันก็เป็น แสดงให้เห็นถึงความตั้งใจนะครับ ไกลก็มาครับ เพราะว่าคันอยากได้อีหลีนะครับ ก็ต้องแสดงถึงความตั้งใจนะครับ คันเพิ่นเห็นความตั้งใจนะครับ เพิ่นก็ แบ่งให้อยู่แล้วล่ะครับ บ่แม่นโทรมาเว้าคำสองคำนะครับ แล้วก็ ขอซื้อนะครับ คัน อยู่ตลาดก็อาจสิได้อยู่นะครับ แต่ว่าอยู่นี่เพิ่น ฮักเพิ่นแพงหลายนะครับ การที่มาเห็นนะครับ มาเห็นอยู่คอกได้มาเว้ากันนี่มันสิได้ความรู้หลายอย่างนะครับ เพิ่นก็สิได้แนะนำนะครับ ก็สิได้มาเห็นคอกการจัดการคอกนะครับ การเลี้ยงนะครับ ได้มาแลกเปลี่ยนความรู้กันนะครับ ได้มาถามกันตรงๆ ได้มาเห็นกันอีหลีนะครับ มันดีกว่านะครับ ถามว่าค่าน้ำมันก็อาจสิหลาย บางคนว่าค่าน้ำมันมันหลายนะครับ ค่าใช้จ่ายมันหลายในการเดินทาง แต่ มันก็คุ้มนะครับ คันเริ่มต้นแล้วคุณเริ่ม จากหนึ่งนะครับ แล้วเริ่มถูกทางนะครับ เริ่มถูกนะครับ บาง ประสบการณ์บางอย่างก็บ่จำเป็นต้อง เรียนรู้ด้วยตนเองนะครับก็เรียนรู้จากประสบการณ์คนอื่นนะครับ สิบ่ได้ผิดพลาดนะครับ เฮาสิย่างได้เร็วนะครับ สิพัฒนาได้เร็ว และสิเกิดการสูญเสียน้อย นี่คือข้อดีของการมานะครับ มาเบิ่งมาเห็นมาเว้ามาคุยกันนะครับ ถามว่าคุ้มบ่คุ้มนะครับ ผมว่าคุ้มกับความรู้กับประสบการณ์กับได้มาแลกเปลี่ยนความรู้นะครับ ได้มาเห็นกันได้พี่ได้น้องนะครับ ขนาดผมนี่ต่างพี่ต่างน้องต่างบ้านต่างเมืองมานะครับ มาขอเบิ่งขอถ่ายนะครับ เว้ากันไปสักพักนะครับ เพิ่นก็เข้าใจนะครับ เพราะว่ามีความมักในสิ่งเดียวกันนะครับ มันก็ง่ายนะครับ เอาคลิปนี้ก็ฝากติดตามนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ ยาวเลยนะครับ สวัสดีครับ